ทัวร์ลงเพจร้านห่อหมกคุณแม่ของม้าออนภาจ่อแจ้งความหากมีคอมเมนต์ทำร้านเสื่อมเสีย เปิ้ลหัทยารับใจยังไม่เต็มร้อยหลังสูญเสียตัวสรัญยู น้ำชาชีรณัฐแจงยังไม่ได้ตั้งท้องแค่ควงสามีไปตรวจความพร้อมก่อนมีบุตร ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆได้กับพิธีกรจอยชนทิชาได้ในรีวิวบันเทิงวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรีวิวบันเทิงวันนี้นะคะอยู่กับจอยชนทิชาค่ะเริ่มต้นข่าวแรกค่ะไปกันที่ข่าวของพี่ม้าอรนภานะคะที่เมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะทางบริษัท Polyplus เอ็น ว่าสืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่คุณม้าอรนภาคอมเมนต์ Facebook ส่วนตัวด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมขณะนี้คุณม้ามีความไม่สบายใจและไม่สะดวกใจจึงขอหยุดการทำหน้าที่พิธีกรในรายการสามแซ่บตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ บริษัท Polyplus ขอเคารพสิทธิการตัดสินใจของคุณม้าจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ ส่วนรายการสามแซ่บนะคะที่ได้มีการบันทึกเทปไว้ก่อนหน้านี้ก็ยังคงมีพี่ม้าร่วมดำเนินรายการตามปกติค่ะแล้วก็สืบเนื่องนะคะจากเรื่องราวดังกล่าวมีความบานปลายไปหลายส่วนเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นก็คือในแฟนเพจร้านห่อหมกของคุณแม่พี่ม้าเนี่ยนะคะที่ถูกชาวเน็ตไปคอมเมนต์พาดพิงอย่างหนักหรือใช้ภาษาโซเชียลที่เราเรียกโซเชียลที่เราเรียกว่าทัวร์ลงเนี่ยแหละค่ะโดยต่อมานะคะทางเพจของร้านเนี่ยได้โพสต์ยาวใจความว่าร้านนี้เป็นร้านของคุณแม่คนเดียวเท่านั้นและแฟนเพจนี้ก็สร้างมาเพื่อขายห่อหมกจึงขอความกรุณาให้แยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นให้ออกเพราะนี่คือเพจขายของของคุณแม่หากท่านใดมีจุดประสงค์มาคอมเมนต์ตอบโต้กับทางร้านในด้านอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับรสชาติของอาหารที่ทางร้านขายหรือมีเจตนารมณ์ที่ทำให้ร้านเสื่อมเสียชื่อเสียงทางร้านจะขอดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดจึงขอให้ผู้ที่ประสงค์ ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีกับทางร้านนะคะหยุดการกระทำที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวเพราะในแฟนเพจของร้านนะคะไม่ใช่พื้นที่ในการสนทนาหรือการแสดงออกเพื่อให้ผู้ร้ายผู้อื่นค่ะ มาต่อกันที่ข่าวของพี่เปิ้ลหัทยากันบ้างนะคะหลังจากสูญเสียสามีพี่ตู้สรัญยูค่ะเมื่อวานนี้นะคะพี่เปิ้ลก็ได้ออกงานแล้วก็เปิดใจให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็ยังไม่เต็มร้อยค่ะ ขณะที่เพื่อนๆเองก็น่ารักนะคะชักชวนให้ออกไปทานข้าวทำกิจกรรมต่างๆเพื่อผ่อนคลายแต่พอกลับไปอยู่คนเดียวก็จะเป็นอีกอารมณ์ค่ะส่วนเรื่องงานละครที่พี่ตัวทำค้างไว้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้พี่เปิ้ลบอกว่าอาจจะให้พี่ออฟพงษ์พัฒน์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพี่ตัวเนี่ยมาช่วยกำกับต่อจนจบนะคะอาจจะไม่เป็นตามนั้นเพราะว่าเกรงใจพี่ออฟค่ะเนื่องจากพี่ออฟก็มีละครอยู่สองเรื่องคือลายกินรีแล้วก็มนรักหนองผักกะแยงนอกจากนี้นะคะพี่เปิ้ลยังพูดถึงน้องลูกหนุนลูกหนังค่ะที่เริ่มเข้าไปเรียนรู้งานในกองถ่ายโดยบอกว่าเป็นแค่การไปทำความรู้จักกับทีมงานนะคะแต่หากจะให้มาช่วยสานต่องานของพ่อเลยเนี่ยก็คงยังไม่ใช่เพราะว่าน้องยังเด็กเกินไปไปฟังเสียงของพี่เปิ้ลกันค่ะ ช่วงหน้านะคะกลับมาส่งกำลังใจให้กับพี่เมฆวินัยค่ะที่กลับเข้ารับการรักษาโรคตุ่มน้ำพองนะคะในโรงพยาบาลเดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ในเบรกหน้าค่ะ
ประกัน ซี ไอ Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
สุกี้ตี๋น้อย
ยาเพี้ยนจื่อหวัง นำเข้าโดยเวชพงษ์โอสถ
เริ่มต้นช่วงนี้นะคะด้วยการออกมาชี้แจงค่ะของน้ำชาชีรณัฐนะคะหลังจากที่มีภาพเธอแล้วก็สามีเนี่ยนะคะไปพบคุณหมอค่ะที่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากจนหลายคนแอบสงสัยว่าตอนนี้น้ำชาตั้งท้องหรือเปล่าคะ โดยน้ำชานะคะลงรูปคู่กับสามีดรวาวค่ะขณะไปพบคุณหมอพร้อมเช็คอินที่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากแถมยังมีแคปชั่นนะคะเป็นอีโมจิรูปผู้ชายบวกผู้หญิงเท่ากับเด็กจนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังมีข่าวดีจะมีทายาทแล้วหรือเปล่าพอหลายคนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีเยอะขึ้นเธอจึงได้โพสต์นะคะภาพข้อความชี้แจงจากรูปที่โพสต์ไปทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเธอท้องแล้วความจริงคือเธอกับสามีเนี่ยไปตรวจความพร้อมการมีบุตรกับคุณหมอค่ะซึ่งเธอก็ต้องขอโทษที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะคะและหวังว่าน้องเนี่ยจะมาตามคำอวยพรของทุกคนเพราะตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ค่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้น้องมาไวๆสมใจก็แล้วกันนะคะน้ำชา ส่วนข่าวนี้นะคะเราก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่เมฆวินัยกันค่ะหลังจากมีภาพที่พี่เมฆเนี่ยนะคะกลับเข้าไปบำบัดค่ะโรคโรคตุ่มน้ำพองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่เมฆนะคะได้ลงรูปคู่กับภรรยาค่ะที่ถ่ายขณะอยู่ที่บนเตียงคล้ายกับถ่ายที่โรงพยาบาลซึ่งจากภาพที่เห็นเนี่ยพี่เมฆมีการใช้ผ้าก๊อซนะคะพันที่ใบหน้าจนเหลือแค่ดวงตาค่ะพร้อมแคปชั่นแจ้งว่ามาบำบัดครับอย่าตกใจกันนะเรามาทำอะไรกันที่นี่มากันสองคนตายายตั้งแต่ตีห้าเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่เราต้องสู้กับมันครอบครัวไกรบุตรขอเป็นกำลังใจให้นักสู้ทุกคนบนถนนสายนี้อย่าไปกลัวครับเราจะไม่ทิ้งกัน เอฟ ซี ทุกคนสู้ๆแน่นอนค่ะว่ามีแฟนๆเนี่ยนะคะส่งกำลังใจให้กับพี่เมฆแล้วก็ครอบครัวอย่างล้นเป็นนักสู้ที่แท้จริงนะคะเพราะถึงแม้ตัวเองจะป่วยต้องใช้เงินรักษาตัวจำนวนมากแต่ก็ไม่นั่งรอโอกาสค่ะหันมาทำธุรกิจขายคอลลาเจนนะคะเพื่อหารายได้ในช่วงที่รับงานในวงการบันเทิงไม่ได้ยังไงรีวิวบันเทิงของเรานะคะขอส่งกำลังใจให้พี่เมฆแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ พูดถึงพูดถึงเรื่องราวนะคะของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเป็นสัจธรรมของชีวิตที่ทุกคนต้อง ไม่ช้าก็เร็วฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยคุณยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่ ช่วยเหลือใครได้ก็ต้องทำให้เต็มที่นะคะ อย่างหมอก้องสรวิทย์นะคะกับแพรวคณิตกุลค่ะก็ได้แท็กทีมชวนเพื่อนๆศิลปินดาราคนบันเทิงเตรียมมาร่วมไลฟ์สดค่ะเพื่อส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ผ่านโปรเจกต์มาร้องสู้มะเร็งค่ะที่นอกจากจะส่งพลังบวกผ่านบทเพลงเพราะๆแล้วนะคะยังเชิญชวนแฟนๆเนี่ยร่วมการบริจาคเงินนะคะเพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะให้กับโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีคนบันเทิงตกปากรับคำเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันเพียบเลยทั้งพี่ก้องสหรัฐเบนชลาทิศพี่บอยพีซเมเกอร์ไดเอนโดรฟินนะคะวานธนกฤษป๊อปปองกูลลุลาแก้มวิชญานีโรสศิรินทิพย์และก็อีกมากมายค่ะด้วยการไลฟ์สดมาร้องสู้มะเร็งนะคะจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะของไดเอนโดรฟินนั่นเองก็เข้าไปติดตามฟังเพลงเพราะๆกันได้แล้วก็ร่วมทำบุญกับพวกเขาได้ผ่านช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ ส่วนในบันเทิง Tonight คืนนี้อย่าลืมติดตามให้ดีนะคะจับตาความสัมพันธ์ของน้ำหวานเดอะเฟสแล้วก็ไฮโซแชมป์ว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยลง ไอ จี คล้ายๆว่าทั้งคู่เนี่ยแอบไปเดทกันหรือเปล่าติดตามได้ในรายละเอียดได้นะคะในช่วงของรีวิวบันเทิง Tonight คืนนี้ตีหนึ่งครึ่งค่ะสำหรับนี้รีวิวบันเทิงของเราหมดเวลาลงแล้วจอยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ